สวัสดียามเช้าครับเพื่อนๆ เมื่อคืนนี้นอนที่ ริมวังแคมปิ้งนะฮะ อยู่จังหวัดสมุทรสาครฮะ ทางมาไม่ยากครับ กดไปใน Google Map เลยฮะ ริมวังแคมปิ้ง ทางไปมาค่อนข้างสะดวกฮะ อยู่แหล่งบริเวณที่มีสถานที่ท่องเที่ยวหลายๆที่ฮะ อยู่จังหวัดสมุทรสาครนะฮะ เขาจะมีหลายโซนนะฮะ โซนบ้านพัก โซน กางเต็นท์ จะอยู่รอบๆริมบ่อกุ้งเก่าฮะ ที่นี่เขาจะเป็นบ่อกุ้งเก่า บ่อกุ้งเก่าแล้วก็มาทำคันนาเพิ่ม ทำคันเพิ่มให้มีพื้นที่ถมเพิ่ม จะเป็น ธรรมชาติแบบคลองฮะ ห้องน้ำห้องท่าสะอาดฮะ จุดต่อไฟมีหลายจุด ค่าบริการหัวละ150 บาทครับ เข้าไปดูในรีวิวเขาได้นะฮะ ของ ริมวังแคมป์เขาจะมีรีวิวราคาเขาอยู่ เขามีลานแบบเหมาลานมีอะไรหลายๆอย่างฮะ อยู่เป็นบ่อกุ้งเก่าฮะลุงโตว่าอย่างนั้นลุงโตนี่เป็น เจ้าของพื้นที่ฮะ คุยสนุกครับลุงโตใครได้คุยแล้วก็สนุกดีครับ กำลังมีการสร้างเพิ่มฮะสร้างเรื่อยๆฮะ บรรยากาศโดยรวมถือว่าโอเคครับลมพัดเย็นสบายฮะ ใครที่ ชอบธรรมชาติก็ต้องมาแบบนี้แหละฮะ ใครชอบธรรมชาติก็ต้องมาอย่างนี้ ใครชอบความสะดวกสบายก็ต้องเข้าเมืองกันครับ หลายๆที่ฮะที่ผมไปผมจะพยายามให้ความรู้เกี่ยวกับราคาสถานที่เป็นยังไง น่าพักน่าอยู่แค่ไหน เพราะตัวผมเองก็ สถานที่ที่เป็นร้านเอกชนส่วนมากผมก็จะดูจากรีวิวเขาแล้วฮะ เราไปจังหวัดหนึ่งเราก็ดูว่าร้านกางเต็นท์จังหวัดโน้นจังหวัดนี้เราก็เข้าไปดูเราก็ไปเลือกเอาฮะ เราก็เข้าไปเลือกดูเอาว่าเราจะไปที่ร้านไหน นี่นะครับ วางกันมาปิดไฟให้เขามั่ง เขาก็เปิดเพื่อเราคนเดียวนี่แหละฮะ โซนตรงนี้ บอกไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ เขาบอกไม่เป็นไรครับพี่เปิดเลยเปิดเลย นะฮะคลองเขาจะไปสุดนู่นฮะ บรรยากาศยามเช้า ลมพัดกำลังดีฮะ เมื่อคืนก็มาถึงนี่ เข้ามาถึงประมาณ6 โมง 6 โมงนิดๆฮะ เข้ามาถึงเจอลุงโต กำลังเปิดไฟอยู่แล้วก็จอด ผมมาแคมปิ้งครับ ลุงโตบอก โอ้คนนี้หรือเปล่าที่ออก YouTube ติดตามอยู่ติดตามอยู่ พอไอ้นี่ก็โทรบอกลูกเขาก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งฮะ แต่เวลาพอเราไปไหนมีคนรู้จักทักทายกันมันเป็นความสุขฮะ เหมือนที่บอกฮะ ความสุขมันอยู่ ที่ ระยะทางระหว่างทางที่เราเดินทางนี่แหละฮะเราจะเจอคนแบบไหนเจอ อะไรแบบไหนครับ การเดินทางไม่ใช่เพียงแค่ ต้นทางและปลายทางครับ ผมบอกเสมอฮะมันคือมิตรภาพระหว่างทาง โอเคนะครับเดี๋ยวเช้านี้ทานกาแฟไข่ลวกก่อนนะฮะเดี๋ยวจะ ถ่ายภาพสวยๆไปให้ชมกันครับ สวัสดีครับ